รีวิว แอร์มิตซูบิชิ อิเล็กทริก อินเวอร์เตอร์ปี 2022 มีรุ่นไหนน่าสนใจบ้าง มาไฟกันเอง แต่ละรุ่นในปีนี้ต่างกันยังไง สนใจรุ่นไหนมาดูกันในคลิปนี้ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่างสามัญประจำบ้านโดยผมช่างแอร์ครับ หากใครติดตามช่างสามัญประจำบ้านนะครับจะเห็นว่า ช่างแอร์นะครับจะ มีการซ่อมเครื่องปรับอากาศของไดกินนะครับ รวมถึงได้เคยรีวิวตัวแอร์ของไดกินนะครับในปี 2021 มาแล้วนะครับ ก็ได้รับคำเรียกร้องนะครับว่าอยากให้รีวิวแบรนด์อื่นบ้างนะครับ ซึ่งณวันนี้นะครับช่างแอร์จะมารีวิวเครื่องปรับอากาศที่ถือได้ว่าเป็นแบรนด์อันดับหนึ่งในประเทศไทยนะครับ นั่นก็คือ Mitsubishi Electric นะครับผมพรีเซนเตอร์ก็คือพี่โป๊ปนะครับผมก็น่าจะเคยเห็นกันในโฆษณากันมาบ้างพอสมควรนะครับ ไม่พอสมควรแล้วครับ ก็ถือว่าเยอะนะครับ ก็เป็นแบรนด์ที่ คนไทยให้ความเชื่อมั่นและนับถือมาเนิ่นนานนะครับ ด้วยการที่เขามี ไม่ได้เฉพาะเป็นเครื่องปรับอากาศอย่างเดียวนะครับ ยังมีแบรนด์ยังมีเครื่องใช้ไฟฟ้าอีกหลายอย่างนะครับ ที่อยู่ในเครื่องหมายการค้าของ Mitsubishi Electric นะครับทำให้ก็ ถือได้ว่าอยู่ในใจคนไทยมานานนะครับ แล้วก็ได้รับความเชื่อมั่นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเครื่องปรับอากาศของ Mitsubishi นะครับ และก็แบรนด์หนึ่งที่เป็นเครื่องปรับอากาศชั้นนำอีกแบรนด์หนึ่งก็คือ Daikin นะครับ ก็ถือว่าเป็นคู่ปรับกันสมน้ำสมเนื้อครับสองแบรนด์นี้เป็นคู่แข่งทางการตลาดกันโดยตรงเลยนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมจะมารีวิวตัว แอร์ Mitsubishi นะครับ Inverter นะครับในปี 2022 กันนะครับ เรามาดูว่าแต่ละรุ่นแต่ละ ประเภทเนี่ยมีฟีเจอร์ มีฟังก์ชัน มีคุณสมบัติแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับ ณ ที่นี้นะครับทางช่างแอร์จะโฟกัสในเรื่องของฟังก์ชันหรือฟีเจอร์น่าสนใจนะครับ ไม่ได้ไประบุถึงสเปค อย่างเช่นขนาด dimension หรือว่าเรื่องที่เป็น ลักษณะทางด้านเทคนิคเยอะนะครับ เราจะดูกันที่ฟังก์ชันว่าอะไรน่าสนใจน่าซื้อมากกว่ากันนะครับ โดยเมื่อดู line up นะครับของ แอร์มิตซูบิชิ อิเล็กทริกในปีนี้นะครับ ในปี 2022 นี้นะครับพบว่า มีครบถ้วนเลยครับ ครบถ้วนในที่นี้หมายถึงว่า ให้อ้างอิงจากฉลากเบอร์ 5 นะครับ ฉลากเบอร์ 5 แต่ก่อนมันก็มีแบบเดียวครับ เบอร์ 5 ได้เบอร์ 5 ก็ได้ฉลากเบอร์ 5 มาเลย แต่เนื่องจากว่ามันมีเบอร์ 5 ที่มีหลายระดับอีกนะครับ การไฟฟ้าก็เลยตัดเกรดเบอร์ 5 ออกมาให้นะครับเป็น 4 เกรดด้วยกัน นั่นก็คือฉลากเบอร์ 5 แบบไม่มีดาวนะครับ แล้วก็แบบ 1 ดาว 2 ดาว แล้วก็ 3 ดาวตามลำดับครับ ซึ่งก็จะเรียงกันไปตามลำดับการมีดาวนะครับ มีดาวเยอะก็คือประหยัดไฟมากกว่านะครับ ทีนี้ของมิตซูบิชิก็มีด้วยกันทุกลายเลยนะครับ แล้วก็มีเพิ่มด้วยนะครับ มีเพิ่มที่แบบ 2 ดาวเหมือนกันนะครับ จากที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับเห็นว่ามิตซูบิชิก็มีทั้ง 3 ดาว 2 ดาว แล้วก็ 1 ดาว แล้วไม่มีดาวทุกแบบไปเลือกเลยนะครับ ซึ่งก็จะเรียงตามความพรีเมียม ความตัวท็อปไปจนถึงตัวล่างนะครับเรียงตามลำดับนะครับ โดยผมจะขอเริ่มตั้งแต่ตัวท็อปก่อนนะครับ ตัวท็อปของมิตซูบิชินะครับ เรียกว่าตัว 3D Move Eye นะครับผม ซึ่งก็เป็นตัวท็อปนะครับเขาเรียกว่าเป็น AW Series นะครับ โดยสังเกตได้ตรงตัวอักษรชื่อรุ่นนะครับ มันจะมีย่ออยู่แล้วก็เอาชื่อตรงนั้นมาเป็นชื่อเรียกกันในวงการนะครับ อย่างเช่น AW Series XT Series GT Series JW Series แล้วก็ KT Series เรียงตามลำดับนะครับ โดยชื่อรุ่นของ Mitsu ก็จะมีชื่อไปในทางเดียวกันนะครับ ก็คือ MSY-AW นะครับ แล้วก็ตามด้วยรหัสโค้ดของชื่อโมเดลนะครับ แล้วก็ตามด้วยVF นะครับ นั่นคือรุ่นตัวท็อปนะครับ ได้ฉลากเบอร์ 5 3 ดาวนะครับ ต่อมาก็คือรุ่นรองท็อปนะครับสองรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็น High Wall ครับเขาเรียกว่า High Wall นั่นก็คือตัว พรีเมียมหรือตัว High ของแต่ละแบรนด์นะครับ ซึ่งสองรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่น High เป็นรุ่นท็อปกับรองท็อปนะครับ ตัวนี้เรียกว่า XT Series นะครับ ชื่อรุ่นจะเป็น MSY-XT นะครับ ตามด้วย Index ของขนาด Capacity นะครับ แล้วก็ตามด้วย VF นะครับ ได้ฉลากเบอร์ 5 2 ดาวนะครับ นี่คือรุ่น รองท็อปนะครับ เป็นรุ่น Eco Eye นะครับ Eco Eye น่าจะมีอยู่ในโฆษณาเมื่อปี 2021 นะครับ ที่เป็นแบบ บอกคนไม่อยู่นะครับ มันก็จะทำการประหยัดพลังงานแล้วก็ปิดเครื่อง คนเข้ามาก็จะเปิดเครื่องอะไรทำนองนั้นนะครับ ส่วนรุ่น อันดับที่ 3 นะครับ ตัวกลางนะครับ ก็คือGT Series เหมือนกันนะครับ จริงๆได้ฉลากเบอร์ 5 2 ดาวเหมือนกัน แต่ว่าก็ยังถือว่าอยู่ในรุ่น High ด้วยกันเหมือนกับ Eco Eye นะครับ รุ่น XT Series นะครับจะได้ฉลากเบอร์ 5 2 ดาวนะครับ ต่อไปในรุ่น 2 รุ่นล่างนะครับเขาเรียกว่ารุ่น Standard นะครับ ซึ่งก็คือรุ่นที่ค่อนข้างจะประหยัดลด cost ลงมาครับ มีรุ่น JW Series นะครับ ชื่อรุ่นจะเป็นMSY นะครับขีด JW ตามด้วย Index แล้วก็ VF นะครับได้ฉลากเบอร์ 5 1 ดาวนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับเป็น KT Series นะครับหรือว่า Happy Inverter นะครับก็เรียกว่ารุ่น KT Series เป็นรุ่นล่างสุดเลยนะครับหรือชื่อรุ่นจะเป็น MSY ขีด KT ตามด้วย Index แล้วก็ VF นะครับรุ่นนี้ได้ฉลากเบอร์ 5 แต่ไม่มีดาวนะครับ โดยแต่ละรุ่นต่างกันยังไงนะครับ มาไล่เรียงตั้งแต่ข้อแรกเลยนะครับ ข้อแรกในขนาด BTU ตัวท็อปนี่ก็จะมีให้เลือกเป็นแค่ 3 รุ่นก็คือ รุ่นเป็น BTU นะครับ ผมให้ขนาด BTU โดยคร่าวๆนะครับ ลึกๆต้องไปดูในแคตตาล็อกทีหนึ่งนะครับ มีรุ่น 9,000 13,000 แล้วก็ 18,000 นะครับ รุ่น Eco Eye ก็เหมือนกันนะครับ ก็มี 9,000 13,000 แล้วก็ 18,000 เช่นเดียวกันเลยนะครับ ส่วนรุ่นที่มีเยอะหน่อยก็คือ GC Series นะครับ ก็จะมีตั้งแต่ 9,000 13,000 15,000 18,000 24,000 แล้วก็ 30,000 ครับ แล้วก็ตัว Standard อย่าง JW Series ก็จะมี 9,000 13,000 15,000 18,000 24,000 แล้วก็ตัว Happy ก็จะมี 9,000 13,000 15,000 18,000 24,000 นะครับ ก็ถือว่าแอร์ขนาดประเภทนี้นะทัก 24,000 ก็ถือว่าเยอะแล้วครับอันนี้หลายๆแบรนด์นะครับจะสังเกตได้ว่าแอร์ตั้งแต่ขนาด 18,000 ขึ้นไปนะครับ ตั้งแต่ 14,000 24,000 นะส่วนใหญ่แล้ว BTU จะตกนะครับ ดังนั้นให้ปรึกษากับทางเซลล์ดูข้อมูล BTU แน่ชัดอีกทีนึงแทบจะหลายแบรนด์ทุกแบรนด์นะครับ ค่อนข้างจะ BTU ตกก็คือระบุเป็น 24,000 แต่ BTU อาจได้ 20,000 ต้นๆ ประมาณนั้นครับ มาดูในหัวข้อถัดไปก็คือเรื่องของระบบฟอกอากาศนะครับ ระบบฟอกอากาศของ ตัวมิตซูบิชิเนี่ยก็มี ตามเทคโนโลยีของเขานะครับมีหลายแบบนะครับ โดยของเขาเองก็มีพัฒนาแบบ Pre-Filter เป็นแบบ V-Air Filter นะครับ ไม่แน่ใจเรื่องของเชิงลึกแต่น่าจะเป็นวัสดุแล้วก็การกรองของมัน ซึ่งสามารถกรองแล้วก็ฆ่าเชื้อแบคทีเรียเชื้อไวรัสได้นะครับ ก็คือว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่ของมิตซูบิชิเขานะครับ แล้วก็อีกเทคโนโลยีหนึ่งที่น่าสนใจก็คือตัวพลาสมานะครับ ตัวพลาสมาเนี่ยจะมีอยู่ในตัวท็อปเท่านั้นนะครับ ที่ built-in ก็มากันตัวเครื่อง ส่วนรุ่นอื่นๆที่เป็นอินเวอร์เตอร์สามารถติดตั้งเป็นอุปกรณ์เสริมได้นะครับ ก็พลาสมาฟิลเตอร์ก็สามารถที่จะกรองฝุ่น PM 2.5 ได้ฆ่าเชื้อไวรัสได้นะครับ แต่ไม่แน่ใจว่ามิตซูบิชิเขาการันตีของเชื้อไวรัสโควิด -19 หรือเปล่านะครับ ตัวไวรัสสายพันธุ์โคโรนาที่ระบุไว้ก็คือตัว SARS นะครับขีด COV ขีด2นะครับ ก็ผมไม่แน่ใจเรื่องของสายพันธุ์ว่าเป็นสายพันธุ์เดียวกันหรือเปล่าแต่การันตีไว้ที่สายพันธุ์นี้นะครับ ต่อมานะครับของEco Eye นะครับก็ไม่น้อยหน้านะครับ มีแผ่นกรอง Pre-Filter แบบนาโนนะครับก็คือละเอียดน่าจะเป็นการละเอียดกว่านะครับผมอันนี้น่าจะเป็นเทคโนโลยีเก่ากว่าตัว V-Air Filter นะครับ Nano Filter นี้นะครับ แล้วก็มีแผ่นกรองแบบ PM 2.5 อันนี้ก็เป็นแผ่นกรองแบบ HEPA นะครับอยู่ เป็น คล้ายๆกับหลายๆแบรนด์นะครับ แต่ตัวท็อปไม่มีนะครับ แต่ตัวท็อปจะใช้ตรงตัวพลาสมาเลยนะครับ แล้วก็ตัวถัดมาเป็น GT Series ก็จะมีเหมือนกันกับ XT Series ครับ มี Nano Filter แล้วก็ PM 2.5 นะครับ ส่วน JW Series ตัวนี้น่าจะเป็นโมเดลล่าสุดกว่านะ ก็เลยเอาตัวเป็นฟิลเตอร์แบบ VR Filter เข้ามานะครับ แล้วก็มี PM 2.5 ด้วยนะครับ ส่วนรุ่นล่างสุดนะครับ Happy Inverter นะครับ ก็ ไม่มีแผ่นกรอง PM 2.5 นะครับ แต่เป็นแผ่น Pre Filter แบบ Nano Filter ครับ ก็ถือว่าตัวล่างนี้มันก็มีฟีเจอร์น่าสนใจสักเท่าไหร่นะครับผม ก็ต่อมามาดูความทนทานของแผงวงจรนะครับ ความทนทานของแผงวงจรเนี่ยเราจะมาดูกันที่การทนแรงดันไฟนะครับ เป็นหลักนะเมื่อเทียบกันนะครับ ก็มิตซูบิชิเขาการันตีไว้ว่าเครื่องทำงานปกติอยู่ในช่วงแรงดัน 198 ถึง 256 โวลต์ทุกรุ่นเลยนะครับ แล้วก็สามารถป้องกันไฟฟ้ากระชากสูงชั่วขณะได้ 450 โวลต์นะครับ ระบุไว้ว่าเป็นไฟฟ้าชั่วขณะนะครับ เหมือนกันหมดครับทุกรุ่นเลยนะครับ มาดูที่ตัวแผงรังผึ้งคอยร้อนนะครับ แผงรังผึ้งคอยร้อนนะครับของมิตซูบิชิทุกรุ่นทำจากอลูมิเนียมอลลอยนะครับ ทุกรุ่นเลยนะครับ ไม่มีทองแดงนะครับ ถ้าจะมีทองแดงคาดว่าน่าจะอยู่ในรุ่นตัว Big Wall นะครับ รุ่น Big Wall ขนาด 36,000 นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ น่าจะเป็นรุ่น JR Series นะครับ ต้องมีขนาดเดียว อะไรก็อาจจะมีในประเภทอื่นครับ แต่ติดผนังโดยรวมแล้วคือเป็นอลูมิเนียมล้วนๆเลยครับ ต่อมานะครับก็คือเซ็นเซอร์ตาอัจฉริยะนะครับของมิตซูบิชิจะมีอยู่ในรุ่นตัวท็อปแล้วก็ตัวรองท็อป โดยตัวท็อปนะครับก็จะมี 2 ฟังก์ชันนะครับ ก็จะใช้ในการตรวจจับตำแหน่งคนนะครับผม
Fast Cooling ที่เป็นระบบ AI Control นะ
ตาอัจฉริยะของเขาเนี่ยค่อนข้างจะอัจฉริยะมากครับ ตรวจจับได้ละเอียดนะครับมากที่สุดเมื่อเทียบกับแบรนด์คู่แข่งนะครับ น่าทำได้ดีกว่านะครับ แล้วก็ตัว Eco Eye Sensor นะครับ ก็เป็นเพียงเรื่องของการประหยัดพลังงานนะครับ ไม่สามารถที่จะส่งลม ไปโดนคนได้นะครับ ก็เนื่องจากว่าตัวรุ่นอื่นๆเนี่ยบานสวิงมันมีแค่ขึ้นลงอย่างเดียวซ้ายขวาไม่ได้ แต่รุ่น 3D เนี่ยมันสามารถที่จะ ปรับสวิงซ้ายขวาได้ ก็เลยสามารถที่จะโฟกัสคนตามคนได้นะครับทำได้ดีกว่า ส่วนรุ่นอื่นๆของเขาจะไม่มีตัว Move Eye Sensor นะครับ ต่อมาก็คือการควบคุมผ่านแอปพลิเคชันนะครับของ มิตซูบิชินะครับยังไม่มีรองรับนะครับเท่าที่ผมศึกษาข้อมูลมานะครับ คือถ้าจะมีก็อาจจะมีออปชันเสริมครับ แต่ว่าไม่ค่อยมีข้อมูลให้ศึกษานะครับ ก็เลยผมขอระบุว่ามันไม่มีก็แล้วกันนะครับ หากใครมีข้อมูลเพิ่มเติมจากนี้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ ต่อมาการกระจายลมนะครับ ตามที่บอกเมื่อสักครู่นะครับ ก็มีเฉพาะตัว 3D Move Eye นะครับที่กระจายลมได้ 3 มิตินะครับ ขึ้นลงแล้วก็ซ้ายขวาเป็นแบบออโต้นะครับ ส่วนรุ่นอื่นได้แค่ขึ้นลงอย่างเดียวซ้ายขวาเป็นแบบแมนนวลนะครับ ต่อมาก็คือเป็นไฮไลท์สำคัญของมิตซูบิชินะเขาได้การันตีไว้ก็คือการเคลือบ ป้องกันการฝุ่นเกาะนะครับของกรงกระรอกและตัวแผงรังผึ้งนะครับ โดยเฉพาะกรงกระรอกนี่ถือว่าทำให้สุดยอดมากครับตัวใบพัดกรงกระรอกนะไม่ค่อยมีฝุ่นเกาะนะครับ เกาะได้น้อย มันจะช่วยในการยืดระยะเวลาในการล้างแอร์ของผู้ใช้งานออกไปได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นไฮไลท์สำคัญเลยนะครับ มีอยู่ในทุกรุ่นนะครับ แต่ว่ารุ่นท็อปเนี่ยจะเคลือบทั้งหมดเลยนะครับ แต่ว่ารุ่นรองลงไปเนี่ยคาดว่าจะเคลือบเฉพาะบางส่วน อย่างเช่น เคลือบเฉพาะแผงรังผึ้งเคลือบเฉพาะตัวใบพัดกรงกระรอกนะครับ แต่ว่ารุ่นอื่นอาจจะไม่แต่รุ่นท็อปนี่เคลือบทั้งตัวภายในเลยครับ ก็ถือว่าดีครับ อันนี้ถือว่าเป็นจุดแข็งมากๆครับ และก็ตัว Happy Inverter ตัวล่างสุดเนี่ยจะไม่ได้เคลือบนะครับ นี่อาจจะเป็นข้อเสียอยู่นะครับ ต่อมานะครับคือการเช็ค Error Code ของ Mitsubishi เดี๋ยวนี้ได้พัฒนานะครับ สมัยก่อนถ้าเราดูกันช่างแอร์ทั่วไปก็จะรู้นะครับว่า Mitsubishi เขาดูจากลักษณะการกระพริบนะครับ ดูได้ทางฝั่งคอยเย็นหรือว่าฝั่งคอยร้อนนะครับ แต่ว่าปัจจุบันเมื่อเป็น Air Inverter เขามีการพัฒนาให้ Error Code สามารถตรวจสอบได้เป็น Error Code เลยนะครับ โดยก็จะมีรุ่นใหม่ๆ พัฒนาขึ้นมาอีกครับ รุ่น High High Wall นะครับ ก็จะมีแบบ two way แบบ two way ก็คือกดแล้วรู้เลยนะครับ ไม่ต้องกดไล่หานะครับ ก็เป็นการสื่อสารรีโมทแบบทิศทางเดียว ปกติรีโมทนะยิงอย่างเดียวนะครับ ไม่สามารถรับคำสั่งจากแอร์มาได้ แต่อันนี้สามารถที่จะส่งคำสั่งไปแล้วมันจะส่งสัญญาณกลับมาที่รีโมทบอกเป็นโค้ดเลย ก็คือกดทีเดียวนะครับโชว์โค้ดเลยนะครับ ส่วนรุ่นที่เป็น one way นั่นหมายถึงว่าจะต้องมีการเช็คเครื่องถามเครื่องครับว่าโค้ดนี้ใช่หรือไม่ โค้ดนี้ใช่หรือไม่ และเครื่องก็จะทำหน้าที่ตอบรับมานะครับว่าใช่หรือไม่ใช่ พอถึงจุดที่ใช่เสียงมันก็จะมีความแตกต่างกันออกไปนะครับอันนี้ยังไม่ขอเจาะลึกเรื่องของทางด้านเทคนิคนะครับ การเช็ค Error Code แต่ก่อนก็ถือว่าของ Mitsubishi เป็นข้อด้อยเมื่อเทียบกับแบรนด์คู่แข่งนะครับ ปัจจุบันก็ถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับ ส่วนต่อมาเรื่องของการถอดถาดน้ำทิ้งได้นะครับ ได้ศึกษากับทาง Mitsubishi แล้วเนี่ยทราบว่าถอดน้ำทิ้งได้ทั้งหมดทุกรุ่นนะครับ แต่ว่าเขาบอกว่าก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของช่างคนที่จะถอดด้วยนะครับ แต่คิดว่าถอดได้ทุกรุ่นเลยนะครับ ต่อมาการรับประกันนะครับ การรับประกันของ Mitsubishi นะครับ โดยรวมนะครับ โดยภาพรวมอยู่ที่คอมเพรสเซอร์ 5 ปีนะครับ แผงรังผึ้งคอยเย็น 3 ปี แล้วก็แผงรังผึ้งคอยร้อน 3 ปีครับ อะไรอื่นๆ 1 ปีนะครับ แล้วก็ค่าแรงก็คาดว่าน่าจะ 1 ปีเช่นเดียวกันนะครับ ก็ถือว่าทั่วๆไปครับ ไม่ได้หวือหวามากเมื่อเทียบกับแบรนด์บางแบรนด์ที่อาจจะให้การันตีเยอะกว่านี้นะครับ ก็ถือว่าโดยรวมนี่ก็ถือว่าเป็นแบรนด์ที่น่าเชื่อถือครับ แล้วก็สเปคต่างๆเนี่ยไม่ได้หวือหวานะครับ ไม่ได้แบบ น่าสนใจมากนะครับ แต่ด้วยความเป็น ที่ 1 และก็ได้รับความไว้วางใจจากผู้ใช้งานในประเทศไทยมากนะครับ mitsubishi ก็เลยถือว่ายังเป็นจุดแข็งของเขาอยู่นะครับ ในเรื่องของอาจจะเป็นเรื่องความทนทาน ความน่าเชื่อถือของแบรนด์ครับผม ก็คิดว่า น่าใช้อยู่ครับสำหรับสาวกมิตซูบิชินะครับ ลองดูนะครับว่าปีนี้เราจะสนใจใช้รุ่นไหนบ้างนะครับ แต่หากใครสนใจอยากให้ผมเอาแต่ละรุ่นไปเปรียบเทียบกับแบรนด์คู่แข่ง สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้ เดี๋ยวผมจะทยอยทำคลิปออกมาให้เห็นนะครับ ส่วนเรื่องของทางเทคนิคนั้นยังไม่ขอลงรายละเอียดลึกนะครับ เพราะว่าอยากจะให้เสนอ เพราะว่าเมื่อขึ้นคศใหม่มาแล้วเนี่ย หลายคนอาจจะมองหาแอร์รุ่นใหม่ๆนะครับ ผมก็เลยจะเอามารีวิวให้เห็นแค่เรื่องของฟีเจอร์นะครับว่ารุ่นไหนน่าสนใจ และถ้าเทียบกันในแบรนด์เดียวกันทั้งหมดเนี่ย อย่างมิตซูบิชิในวันนี้นะครับ ในคลิปนี้เนี่ยจะดูว่า ของมิตซูบิชิด้วยกันเมื่อชนกันเองนะครับ รุ่นไหนน่าสนใจบ้างนะครับ แน่นอนครับราคาก็แตกต่างกันออกไป วันนี้ผมไม่ได้ยกเรื่องราคาออกมา ใครสนใจจะซื้อนะครับ ก็สามารถกดดูลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้นะครับผมสนใจติดตั้งสามารถติดต่อ ช่างสามัญประจำบ้านได้นะครับ เรามีทีมงานสามารถติดตั้งได้ในเขตพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลนะครับ ครับหวังว่าคงจะมีประโยชน์นะครับถ้าให้คะแนนของมิตซูบิชิตอนนี้ผมถือว่าถ้าเต็ม 10 ผมน่าจะให้สัก 9 นะครับ ขอให้ไม่เต็มคือภาพรวมนะครับ ถ้าเป็นตัวท็อปเนี่ยถือว่าสุดยอด แต่ถ้าเรามาดูถึงตัวล่างสุดเนี่ยถือว่า ค่อนข้างจะมีข้อเสียครับ ก็คือไม่มีแสง PM 2.5 ซึ่งเป็นแค่จุดเล็กๆเท่านั้นนะครับ แต่จุดที่ผมให้ความสำคัญและถือว่าดูเป็นข้อเสียเยอะ แต่จริงๆหลายคนอาจจะไม่มองเป็นข้อเสียครับ ก็คือคอยล์ร้อนเป็นอลูมิเนียมครับ แน่นอนว่าคอยล์ร้อนทองแดงยังคงทนทานกว่าครับ แต่เข้าใจว่าข้อดีของอลูมิเนียมก็คือมันประสิทธิภาพมันสูงกว่า มันทำให้เครื่องมีประสิทธิภาพสูงขึ้นครับ มันไม่แปลกใจที่มิตซูบิชิเอามาใช้แบบ 100% เลยนะครับ เพราะว่า เขามั่นใจ ในตัวอะไหล่ของเขานะครับ ก็ถือว่าก็อย่าไปกลัวเลยครับผมสาวกมิตซูบิชิ ซื้อเลยนะครับ ครับวันนี้คงต้องลากันไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่างแอร์ด้วยนะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อน ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ